แจ้งข่าวด่วนที่สุดพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะ ตอนนี้เงินชาวนายังไม่เข้าครม.ค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุด 2 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ และวันนี้ไม่มีการประชุมครม.นะคะจำเป็นต้องเลื่อนจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวออกไปอีกค่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวต้องรอนะคะ รอการประชุมครม.ถึงจะได้ทราบว่าจะได้รับเงินอย่างไร ซึ่งวันนี้เรามาติดตามในส่วนของธกส.ติดขัดอะไร เงื่อนไขอย่างไรทำไมถึงจ่ายเงินพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวไม่ได้ รวมไปถึงขั้นตอนในการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวต้องเป็นแบบไหน วันนี้เราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะสำหรับเงินพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าววันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารในเรื่องของการติดตามการประชุมครม.ซึ่งด่วนที่สุดนะคะ เงินชาวนายังไม่ได้เข้าครม.ค่ะ ล่าสุด 2 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ วันนี้ไม่มีการประชุมครม.หรือว่าคณะรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีติดภารกิจเข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมรัฐภาคีค่ะ กรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ สมัยที่ 26 ค่ะที่สหราชอาณาจักรนะคะ จึงต้องเลื่อนการประชุมครม.ออกไป ซึ่งวันนี้ไม่มีการประชุมครม.พี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวต้องรอต่อไปนะคะ รอว่าการจ่ายเงินพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวจะจ่ายวันไหน ซึ่งวันนี้เราจะมาเกาะติดในเรื่องของธกส.ติดขัดอะไรในเรื่องของการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว และติดตามการประชุมครม.ในลำดับต่อไป เพื่อเตรียมความพร้อมจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาค่ะ หลายคนติดใจในเรื่องของการโอนเงินพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะ ซึ่งตอนนี้ถ้าหากทุกอย่างไม่เข้าครม.หรือว่าครม.ยังไม่อนุมัติก็ไม่สามารถที่จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอในส่วนของหลังครม.อนุมัติ แล้วก็รับทราบการหารือระหว่างทางกระทรวงพาณิชย์สำนักงบประมาณกระทรวงการคลังและธกส.ก่อนค่ะ จึงจะสามารถสรุปแล้วก็จ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวได้ ถ้าหากไม่มีการประชุมครม.ครม.ยังไม่รับทราบยังไม่อนุมัติ ก็ไม่สามารถที่จะจ่ายเงินหรือว่าเคาะในส่วนของการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอวันนี้เรามาติดตามไทม์ไลน์การจ่ายเงินของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวกันค่ะ เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2564 นะคะที่ประชุมนบข.ได้เห็นชอบมาตรการช่วยเหลือพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวรวมไปถึงมาตรการคู่ขนานออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชม และล่าสุดค่ะวันที่ 29 ตุลาคม 2564 ก็มีการประชุมในเรื่องของคณะกรรมการนโยบายบริหารข้าวนะคะ หรือว่านบข.ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเห็นชอบมาตรการคู่ขนานแล้วก็เห็นชอบหลักการโครงการสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับปีการผลิต 2564/65 ค่ะ ตามมติของนบค.ที่มีการประชุมครม.ครั้งที่ผ่านมา และเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมาโครงการประกันรายได้ข้าวปี 3 ก็ยังคงมีในส่วนของมติที่ประชุมอนุกรรมการกำกับและก็กำหนดราคากินกลางอ้างอิงในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวเห็นชอบหลักการการกำหนดและก็ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ แหล่งที่มาของราคา แล้วก็การคำนวณราคากินกลางอ้างอิงเช่นเดียวกันกับโครงการประกันรายได้ปีที่ผ่านมาก็คือปี 1 และปี 2 นะคะ ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในก็ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้คณะอนุกรรมการกำหนดดูแลกินกลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวได้มีมติเห็นชอบหลักเกณฑ์และก็รายละเอียดในการจ่ายเงินชดเชยตามโครงการประกันรายได้ข้าวปีการผลิต 2564/65 เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2564 โดยมติที่ประชุมนะคะเห็นชอบหลักการเดิมในการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวเหมือนกันกับปีที่ 1 และปีที่ 2 ค่ะ ซึ่งได้มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในงวดที่ 1 ออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชม ส่วนงวดที่ 2 และงวดที่ 3 ต้องรออีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งจะมีประกาศในทุกๆวันศุกร์ของทุกสัปดาห์ในส่วนของงวดที่ 1 สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 15 ตุลาคม 2564 นะคะ โดยจะใช้ราคาเฉลี่ยย้อนหลังระหว่างวันที่ 5 ถึง 14 ตุลาคม 2564 ในราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงของแต่ละชนิดข้าวค่ะซึ่งในด้านของกรมการค้าภายในก็ได้มีการจัดหารือนะคะ การหารือเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมา และจะได้นำเสนอในที่ประชุมครม.ซึ่งคาดว่านะคะ น่าจะนำเข้าในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 แต่ขัดที่นายกรัฐมนตรีต้องไปประชุมที่สหประชาชาตินะคะ ดังนั้นในส่วนของการนำเข้าครม.ของโครงการประกันรายได้ชาวนาผู้ปลูกข้าวจำเป็นต้องเลื่อนออกไปก่อน ตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปในการจ่ายเงินชาวนาว่าจะสรุปจ่ายอย่างไรเมื่อไหร่วันไหนและจ่ายเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรอย่างไรค่ะ สรุปง่ายๆคือพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวต้องรอนะคะคุณผู้ชม โดยการจ่ายเงินนะคะ ในการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงหากครม.เห็นชอบในหลักการต่างๆนะคะ ในการหารือของทางกระทรวงพาณิชย์สำนักงบประมาณกระทรวงการคลังแล้วก็ธกส.แล้วนะคะธกส.ก็พร้อมที่จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว โดยจะดำเนินการได้ทันทีค่ะ ภายหลังจากที่ครม.อนุมัติ ถ้าหากครม.ไม่อนุมัติก็ไม่สามารถที่จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวได้นั่นเองค่ะธกส.ติดขัดอะไรติดขัดตรงที่ยังไม่ได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีหรือว่าการประชุมครม.ออกมาจึงไม่สามารถที่จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวได้นั่นเองค่ะ พี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวฟังด่วนค่ะ อย่างไรก็ตามต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการ ถึงจะมีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวได้ หลังจากที่ประชุมครม.รับทราบ แต่จะวันไหนอย่างไรไม่มีใครทราบนะคะ ต้องรอครม.นำเข้าอย่างเดียว ต้องรอครม.อนุมัติอย่างเดียว และเกษตรกรจะได้รับเงินก็ต่อเมื่อมีการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ จากกรมการค้าภายใน โดยธกส.มีแผนการจ่ายนะคะ ตารางการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวในแต่ละพื้นที่ ซึ่งไม่ใช่วันที่ 3 พฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอน เพราะว่าไม่ได้นำเข้าครม.ในวันที่ 2 พฤศจิกายนค่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวต้องรอ ถ้าหากมีการประกาศแล้วกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ จะต้องส่งรายชื่อผ่านการตรวจสอบให้ธกส.คาดว่าจะเริ่มส่งรายชื่อภายในสัปดาห์หน้า ถึงจะมีความพร้อมในการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวนั่นเองค่ะ สรุปแล้วคือเลื่อนแล้วก็รอนะคะคุณผู้ชมก็เลยนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ